ปี 2020 ไมล์ 18,000 โลนะคะ ไมล์ 18,000 โลนะคะ สีขาวแบบนี้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ลูกค้าค่ะ วันนี้ใครกำลังมองหารถกระบะนะคะ ตู้เย็นนะคะ ตู้แช่ฟิตนะคะ ไมล์น้อยความสูงนี่เลยเห็นไหมคะ พอมองไปไกลๆจะเห็นเลยว่าความสูงสูงมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สามารถเปิดประตูด้านข้างซ้ายได้ด้วยนะคะ เท่ากับเปิดประตูได้ 3 บานเลยเนาะเป็น Toyota Revo นะคะ เครื่อง 2.4 รุ่น J Plus ปี 2020 ไมล์ 18,000 โลนะคะ ไมล์ 18,000 โลนะคะ สีขาวแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ช่างภาพพาดูนะคะว่าโฉมนี้นะคะ เป็นโฉมปัจจุบันเลยเนาะข้างหน้าเห็นไหมคะ ใหม่มากนะคะ สีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีไฟนะคะ กันชนนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลย เหมือนใหม่เหมือนป้ายแดงเลยคันนี้นะคะ มาสภาพแบบกิ๊บกิ๊บเลยนะคะล้อยางใหม่นะคะล้ออัลลอยยางใหม่นะคะคันนี้สีขาวสภาพเดิมๆรถสวยจริงๆคันนี้นะสวยไม่พอนะคะ ตู้นะคะเป็นตู้ได้มาตรฐานนะคะ ตู้ทำความเย็นนะคะ สามารถแช่ทำความเย็นติดลบได้ถึงประมาณ 20 องศา สามารถเปิดประตูฝั่งนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับขึ้นลงเวลาเอาของขึ้นขนของนะคะ นี่เลยร่องนะคะ ร่องที่ระบายน้ำแล้วก็ตรงนี้เขาจะไว้สำหรับระบายน้ำให้น้ำไหลลงตามร่องแล้วก็ไปลงตรงนู้นเนาะร่องตรงนี้นะคะ ช่วยให้เราเวลาเราเคลื่อนย้ายของยกของของไม่ไหลไม่ลื่นนะคะ ไม่ถลายลื่นนะคะเต๋าบอกเลยว่าคันนี้หนามาก ความหนาของตู้จะทำให้เราสามารถเก็บความเย็นได้ดีนะคะเดี๋ยวเต๋าพามาดูสเปคตู้ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าความยาวนะคะ ท่านผู้ชม ความยาวของตู้อยู่ที่โอ้โหยาวมาก2เมตร40 2.45 นะคะนี้ 2.45 นะคะ ความยาวของตู้ 2.45 ความสูงภายในตู้เต่าจะวัดให้ดูอีกครั้งหนึ่งแต่เรามาวัดความกว้างก่อน ความกว้างเมตร80ค่ะ ตรงนี้ความกว้างเมตร80เดี๋ยวเต่าจะวัดความสูงให้ดู คันนี้เมตร65คันนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องเอาไปวิ่งเกี่ยวกับแช่ฟิตก็ได้ ลูกค้าจะไปวิ่งน้ำแข็งก็ได้นะคะคันนี้เอาไปวิ่งน้ำแข็งก็ได้ขึ้นลงง่ายนะคะ ใครที่จะหาไปวิ่งน้ำแข็งคันนี้เต่าก็บอกเลยว่าสเปคนี้ได้เลยนะคะ นี่เห็นไหมเขาสามารถที่จะล่องตรงนี้เขาทำมาไว้สำหรับเวลาเรายกของไม่ให้ของไหลลื่น แล้วก็เป็นร่องน้ำทิ้งนะคะ เห็นข้างบนหลังคาไหมคะเขาจะมี ที่วาง เขาจะมีรั้วให้เรารั้วไว้ทำอะไรคะ เอาไว้สำหรับขึ้นไปยืนข้างบนนะคะ ขึ้นไปยืนข้างบนเวลาขนของขึ้นก็เก็บของข้างบนได้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่ ส่องมาดูใต้ท้อง คันนี้ยังไม่ได้เสริมล้อผ่า แต่ว่าเสริมแหนบมาเรียบร้อยแล้วบรรทุกหนักได้เลย คันนี้ยังไม่ได้เสริมล้อ เพราะว่าคันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักนะคะ แต่เสริมแหนบมาเพื่อใช้สำหรับบรรทุกนะคะ ซูมให้ดูห้องเครื่อง รถสวยเครื่องใหม่ เครื่องใหม่เอี่ยมเลยตัวนี้เครื่องเหมือนป้ายแดงเลย เนาะสภาพเหมือนป้ายแดงเลยไม่ต้องล้างแล้วนะคะ เครื่องมาแบบนี้เช็ดทำความสะอาดสามารถปล่อยรถให้ลูกค้าได้เลย สำหรับวันนี้นะคะ เต๋าแล้วก็ทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ